สวัสดีครับนี่อยู่ในเกม Midnight นะครับวันนี้พวกเราจะลองวัดรถแต่ละคนว่ารถแต่ละคนนั้นมันแรงเท่าไหร่ หรือความเร็วรถแต่เท่าไหร่อะนะแต่ละคนนี่เขาจะมีความสามารถรถมันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละคนนั้นจะมีความสามารถที่พิเศษต่างไปนะครับ เพราะว่าจุดวันนี้คือเรามาจะให้ตังค์แต่ละคนนะครับผม ใครที่ชนะความเร็วหรือรถสวยมากที่สุดคือจะได้เงินรางวัลในเกมไปเลยล้านไปเลยครับเอาจริง20
20 ล้าน
ล้านไปเลย โอเคนะ แต่ว่าเราจะมาถามแต่ละคนว่าคนนั้นมีรถความสามารถพิเศษกันยังไงนะครับ หน้าซอมบี้นี่รถนี่มีพิเศษยังไงยังไงบ้างเหรอครับเนี่ย
เป็นเครื่อง V10 ธรรมดาเลยครับแต่เทอร์โบได้มาจากร้านเก็บขายของเก่าครับแบบร้านเศษเหล็กอะครับแล้วก็ยางได้มาจากข้างทางครับ
โอ้
ส่วนล้อก็เป็นล้อกระดาษครับจากสวีเดนเลยครับ ด้วย
อืม
กรรมวิธีที่เรียกว่าการใช้กาวมาแปะรวมกันครับส่วนเบาะรถเนี่ยเป็นเบาะหนังครับไม่ใช่หนังจระเข้นะ
โอ้โห
แล้วก็กระจกครับกระจกทำมาจากลูกอมครับ ไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าจากโรงงานเลยครับส่วน
อืม อืมโรงงานเลยเลยอืม
ไอ โรงงานนรกครับ
โอ้โรงงานนรกอือหือเขานั้นมากับรถพิเศษของเขาก็คือรถมาจากนรกเลยเอาจริงแต่รถเนี่ยแปลกๆนะสีขาวนะ
ใช่ครับทำมาจากสีขาวเพราะว่าสีอื่นหมดแล้วครับ
โอ
เออ้ขับไปชนแล้วมันก็ หล่นหมดเลยแต่สีขาวที่เอาไปทา
โห ยังไงดี
รถปอเต็กตึงครับ
รถ
ไปได้มาผมไปได้มาจากสหรัฐตอนที่ผมไปเรียนที่อเมริกาประมาณ3 เดือนครับ ตอนนั้นผมไปที่รัฐเคนตักกี้ไปหาเพื่อนผม
อืม
แล้วผมก็ไปเจอรถคันนี้อยู่หน้าบ้านเขาผมก็ถามว่ารถใครเขาบอกว่าเป็นรถของเพื่อนบ้านเขามาฝากจอดไว้ชื่อมาร์คครับผมก็เลย ไปขอซื้อรถต่อจากเขาครับแต่ปรากฏว่า เหมือนรถเขาจะ เขาไม่ต้องการใช้แล้วผมก็เลยเขาก็เลยให้ผมมาฟรีๆเลยพอผมกลับมาประเทศนะผมก็ ไปทำการ จริงๆแล้วตอนที่ผมได้มาคันนี้สีดำแล้วก็แบบไม่มีไฟหวอไม่มีอะไรเลยผมไปงัดมาจากรถปติ๊กตึงที่จอดอยู่หน้าโรงพยาบาลรถใครไม่รู้ครับผมไปงัดไปใส่แล้วก็ผมไปขโมยเครื่อง
อืม
Ford Mustang GT มาหนึ่งคันครับแล้วก็มาใส่รถคันนี้ครับดังนั้นก็หนังที่อยู่ข้างในครับเป็นหนังควายจีครับอร่อยมากเลยมันกินได้ด้วย
โอ้โห
แล้วก็ใช้ได้ด้วยครับ คันนี้ยัด twin turbo supercharge ด้วยนะครับโคตรแรงผมบอกเลยแซงทางโค้ง
อือหือข้างหลังนี่ ข้างหลังนี่ไม่เบานะครับเนี่ยข้างหลังเนี่ยอือหือ
ใช่ครับไม่เบาเลยครับเพราะว่าคันนี้ชนคนตายมาแล้วมากกว่า20 คนครับ
โอ้โหตำนานหรืออาถรรพ์กันแน่เนี่ยคันนี้
ผมว่าถ้าตำนานทางอาถรรพ์นะครับตำรวจไม่ยังตามไม่ทันเพราะตำรวจไม่ตามมารถเต้งยางแตกทุกคันเลยไม่ใช่แล้วผมโยนตะปูเรือใบใส่
โอ้โห ไม่ทราบว่ารถคันนี้มีความสามารถยังไงบ้าง
เบรกกระดาษเนี่ยสามารถเบรกแล้วบินข้าม จากญี่ปุ่นไปไทยด้วยครับ
โอ้โห
และอันนี้ครับ ตัวเครื่องทำมาจากวางเครื่อง RB ครับ RB 26
อื ม RB 26เลยเหรอโอ้โห
แล้วเป็นตัวโครง Lamborghini อ่าล้อได้มาจาก เชียกงแถวบ้านแพ็คเอยนะครับ
เชียร์กงเลย
เบรกได้มาจากร้านขายของเก่า ร้านเดียวกับ้
โอ
คุณซอมบี้นะครับกระจกทำมาจากแฮกเกอร์ครับ
โอ้แฮกเกอร์เหรอโอ้โห
ส่วนค่ะฝา อันนี้ครับคาร์บอนที่ ติดอยู่รอบๆรถอันนี้ครับทำมาจากหนังแมลงเต่าทองครับ
อืม หนังแมลงเต่าทองอือหือ
อันนี้ครับเบาะหนังอันนี้ครับ
ไม่ทราบว่าไม่ทราบว่าคุณ
เบาะหนังฉลามครับสามารถเอามากินได้แล้วก็เอามาต้มได้ครับ
<laughs> ไม่ทราบว่าคุณลิงนี่ ไปซื้อรถมากันยังไงเหรอครับเนี่ย
อ๋อไปซื้อร้านเดียวกับพี่ดำครับเขาบอกว่าขาย20 บาทเป็นแลมโบอ่า
โอ้โห20 บาทเอง
แล้วผมก็ไปซื้อมาแล้วเอาไปลดน้ำหนักทุกอย่างครับแล้วก็เละ
โอ้โห
เลยครับแล้วทำใหม่ครับแล้ว เอามาวางเครื่อง RB ครับแล้วก็แม่งเละเละหมดเลยครับจูน ECU มันก็ แรงขนาดที่ว่าบินข้ามเขาได้ครับ
โอ้โหไม่ธรรมดากับ
เบรกกระดาษครับ
อื้อหือตัวละครเซ็กซี่เหลือเกิน ไม่ทราบว่า
ใจเย็นนะใจเย็นนะลาอูนะ
ไม่ทราบว่ารถไปแต่งยังไงมาแล้วนะครับเนี่ยคันนี้ยังไง
อ่ะรถนี้ก็เป็นเจ้า G86 ต้านั่นเอง
โห
รุ่นหลานของ 86คันนี้แต่งอะไรมาบ้างโลเตียหรือว่าทอโช
อืม โอ้โห
ใช้เหล็กเลยแล้วก็แต่งไฟเป็นไฟสีม่วงนะคะ <laughs>
โอ้ไฟสีม่วงอืม
ส่วนเครื่องยนต์นั้นก็ใช้เครื่องเดิมไม่ได้แต่งอะไรเลยมีแค่ปรับเกียร์อะไรเฉยๆส่วนแม็กก็ไปได้มาจากกันไปซื้อที่เดียวกับลิงเลย
อืม โอ้โห
ส่วนถ้าถามว่ารถคันนี้สภาพรถตอนที่ไปซื้อแรกๆเป็นยังไงอย่าถามเลย
อืม
แค่นั้นแหละไม่มีอะไรเยอะแม่งโดนแย่งมุกไปหมดแล้ว
คันนี้ก็ คันนี้ชื่อรุ่นว่า Subaru Impreza 22B STI ซึ่งคันนี้
โอ้
ผมซื้อมาจากแบบ จากคนที่เขาขายในเพจผมเห็นแล้วว่ามันสวยดีเป็นรูปลักษณ์ผมด้วยผมก็เลยซื้อมาแบบตอนแรกสภาพมันยังใช้ไม่ค่อยสภาพอย่างยังไงดี ยังมีสนิมไม่ก็อะไรนี่นั่นแล้วผมก็เอาไป
อืม
แบบเปลี่ยนสีทำอะไรใหม่หมดใส่เปลี่ยนเครื่องใหม่ เปลี่ยนล้อเปลี่ยนสีใส่สี อะไรใหม่หมด
อืม
ครับ
มั
โอ้โห
นเป็นงาน DIY ครับทำจากบ้านครับไม้กระดานครับ
โอ้โห
ส่วนฝากระโปรงครับทำมาจากพลาสติกที่คุณภาพดีเกือบที่สุดในโลกครับ
โอ้โห
แล้วท่อด้านหลังครับทำมาจาก ท่อ PVC จากลุงข้างบ้านครับ
โอ้โห
เห็นราวตากผ้าด้านหลังไหมครับ ว่าทำมาจากอะไรไหมครับ
<laughs>
ภายในครับ มากกว่านั้นครับ อันลุย
โอ้ไม่ธรรมดาเหมือนกันเลยคันนี้
ใช่ครับ
โอ้ยถ้าเกิดตอบว่ากระทิงแดงนี่ผมเชื่อนะคันนี้
สภาพมันจะขับได้ไหมวะเนี่ย
<chuckles>
โอ้โหเป็นรถที่สวยมากเลยครับนี่บอกเลยรถที่สวยดีครับแต่ว่าอันนี้คือแต่งมากันยังไงครับเนี่ย
อ๋อ นี้ชุดแต่งนิสโมทั้งคันเลยครับก็ล้อนี่ขโมยจากลิงลพบุรีครับ
โอ้โห <laughs> โอ้
ท่อได้จากเชียงกงหางเปาครับ
โอ้ชิงโกถังเปล่าเลยโอ้
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคันนี้ไม่ทราบว่ามีแบบว่าพิเศษกันยังไงครับในคันนี้
เครื่องจากโรงงานเศษเหล็กนะRB 26 DTT
โอ้โหคันนี้นี่ผมดูว่าไม่เร็วเหมือนกันเนี่ยอาจจะที่หนึ่งก็ได้แล้วเราอะโอ้โหจริง
ไม่แน่ครับภายในก็ อะไรนะทำจาก ไวเบเนียมครับใช่แล้ว
โอ้โห ไม่ทราบว่านี่สีดำนี่มาจากที่ไหนครับเนี่ย
อันนี้จริงๆก็จริงๆคอนเซปต์มันคือ Z จูน Midnight ครับส่วนแต่ว่า สีปรับไปเข้ม มากพอสมควรมันก็เลยดูมืดๆ
โอ้
ส่วนอันนี้ก็ part ทุกอย่างเดิมๆมันเป็น V Spec 2 ส่วนอันนี้ก็เป็นZ จูนคอนเซปต์ครับก็ เบิกใหม่หมดเลยนะครับ ส่วนเครื่องอันดับแรกเครื่องเลยจะเป็นเครื่องแข่งครับจะเป็น R จูนนะครับ แล้วก็จะมีเทอร์โบมาจากตัวพิเศษนะครับเป็นตัวครบรอบ 40 ปี แล้วก็กันชนหน้าทุกอย่างเป็น part ของ Z จูนหมดแตกต่างตรงที่ฝากระโปรงกับ wing หลังแล้วก็ล้อครับล้อก็จะเป็นล้อ Nismo GD2 นะครับที่ก็ราคาก็สูงกว่าเรื่องแล้วก็ฝากระโปรงที่จะแตกต่างไปนิดหน่อยพอดีผมชอบแบบนี้มากกว่า wing หลังก็จะให้มันสูงๆหน่อยครับผมชอบสูงๆส่วนด้านในก็ จะเป็น V Spec 2 Ner ครับเพราะว่าภายในผมชอบ V Spec 2 Ner มากกว่าแต่จุดว่า Z จูนมันแพงด้วยแต่มันหาไม่ได้ครับผม ส่วนเครื่องก็ตามที่บอกไปครับอาจูน ช่วงล่าง อาจูนหมดเลย แล้วก็ ทุกอย่าง ล้อเลยยางก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ พร้อมซิ่งครับคันนี้
โอ้โห ผมว่าอาจจะที่หนึ่งได้เนี่ยเราอะเพราะว่าแบบดูทรงแล้วแบบ R34 คู่กันเลยเนี่ย ค่อนข้างที่จะดูยาก แต่ในสังเวียนในครั้งนี้ต้องมีผู้ชนะหรือผู้แพ้อยู่สักคันหนึ่งแต่เราจะดูว่าคันไหนจะชนะนะครับ รถในครั้งนี้เราจะมาแข่งกับดูว่าใครที่จะเร็วกว่ากันนะครับ กฎง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดผมตามใครแล้วทัน หรือถ้าเกิดผมตามใครไม่ทันเลย อาจจะอันนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้รถคันข้างหลังผมนะครับ เป็นรถที่ค่อนข้างที่จะ เร็วเร็วในแบบระดับหนึ่ง แต่ผมก็ต้องไปลุ้นเอาว่า ผมจะตามเขาทันหรือเปล่า หรือเขาจะตามผมทันหรือกันแน่นอน ซึ่งว่านั้นเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนออกเริ่มก่อนนะครับ เพื่อจะไม่โกงเนาะ โอเค ทุกคนไปเลย let's go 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 go
โอ้โห
เปิดโป
เด็กตึงโคตรช้าเลยสุดยอด
ตอนนี้เดี๋ยวผมจะนั่งรถก่อนนะผมขอนั่งรถก่อนนั่งรถก่อน
รถจากนรกไปแล้ว
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
เหี้ยบอกจากหินน่ะอะไร
บอใจหิน
ขอโทษนะพี่ที่ผมเล่นมุกพี่
บอกใจหิน
ทำจริง
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
รถมีอาการสายที่หมายแล้ว
ตาม เราจะตามเขาทันหรือเปล่าวะ
ตรงลงยางอ่อนไว้
ๆลมยางอ่อน
ไปเลย
ลูกเหี้ยลูกนี้กูเอา R34 หรือเบนซ์ลงจำปากูมาดีกว่าไอ้เหี้ย
เหี้ย
เฮ้ย
ลงไม่นุ่ม
ว่าไง ไอ้คนที่นำอยู่อ่ะพูดมากไอ้เหี้ย
มิดแล้ว
ผมไม่พูดครับผม
กลัวมาดลงเขาโว้ยไม่ใช่มา
โอ้ยพี่บีบไล่มาแล้วกูเห็นไกล
ไปแล้ว
มาแล้ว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 
ๆ
เอ้ยคุณไปแล้วหนึ่งโอเคโอเคไปแล้วหนึ่ง โอเคออก
คุยเบรกแม่งเลย
ออกก่อนออกก่อนโอเค
พี่ไม่กี่รอบพี่
ตามแล้วตามคือถ้าเกิดพี่ตามไม่ทันนะก็แค่นั้นแหละครับเออถ้าเกิดแบบตามใครไม่ทันเลยอะเออ
แต่ถ้าตามทันแล้วเราก็เบรกดีกว่านะไทยแลนด์เดี๋ยวไปจอดกันเลยดีกว่าเรา
จอดรอก่อนได้
รถจากโรงงานเดียวกันแต่ไม่สามารถตามได้กันอย่างนี่ได้อย่างไงนี่ ต่อกูด้วย
พี่ดำวันนี้พี่เราผลิตโรงงานเดียวกันนะพี่
โรงงานนรกเหมือนกันเลย กูซื้อมา20 บาทเหมือนมึง
ผลิตจาก
ต้องรอก่อน
เหี้ย
อันนี้เบรกกระดาษลูกพ่อ
กูสั่งให้เด็กที่มัน
ใครวะนะใครวะนะใครวะนะ ใครวะนะ
กูสั่งให้เด็กที่มันไปอยู่ข้างๆเตาเขาเป็นฐานแทนเลยนี่
จอดจอดจอด
กระจกทิกเกอร์
จอดจอดจอด
เครื่อง RB 26ด้วย
โอ้ตั้งแต่เครื่องแรกเลย
ไทยแลนด์
เฮ้ยว่าแล้วโดน
พี่เลนนี่ผมวาง RB จริงวะเนี่ย
มันเอาไว้ดิฟไปเยี่ยมมันไม่ได้เอามาที่
โดนแล้ว
หัวซอมบี้กับรถกูหน่อยนี่ยางก็ยาง
เดี๋ยวใครวะน่ะ นั่นมัน R34 ป่ะเนี่ย
โซเหล่ามีไร
ไปก็ R34 โดนไปแล้วนี่ เราไม่โดนเดี๋ยวเราอยู่ที่สอง
เรียบร้อยครับเบรกครับเบรกด้วยนะครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
โซเหล่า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 มี
โอ้
ตามแล้วตาม
เกือบ หลุดท่อทางนี่
มีพี่
เบรกด้วยครับเบรกด้วยครับเบรกด้วย
เริ่มไปทีละคน
Are you doing man? What the fucking shit? Bullshit.
ไอ้ก็รถมันเร็วมากเลยครับ ผมไม่ผมอ้าย
เรียบร้อย22
ไม่ไหวแล้ว มันสั่นไปทั้งรถแล้วครับแบบไข่ก็สั่น
ผลิตโดยโรงงาน
เดี๋ยว
ไข่ขนาดเป็นซอมบี้ก็เป็นซอมบี้ที่แบบไม่น่าจะมีได้แต่ก็มีครับตอนนี้ก็เข้าโค้งครับ
ที่เดินเป็นคนจ่าย
ความเร็ว390 290ก็ไม่ใช่300
เราไปจอดครับจอดด้วยนะครับจอดด้วยนะครับ
เราต้องหนีครับก่อนนะครับก่อนที่เขาจะตามตูดเรามา
โดนแล้วครับจอดด้วยนะครับ
ผมต้องหนีให้เร็วที่สุดครับ เขา
ตามก่อนตอนนี้ตามก่อน ไอ้สีเขียวไปไหนแล้ว <laughs> ระโบไปไหนแล้วไม่เห็นเลย
ไปมันไปแล้วสีเขียวมันหายไปแล้วเหลือแต่สีขาวอยู่ข้างหลัง
ไม่เห็นเลย
autopilot autopilot
ปาโต้ไพลอต
ตามมาหลัง
เดียวไม่ใช่เทสลาเลย
ซิวซิว
ผมสัมผัสได้ถึงความชั่วร้ายของ รถ NSX นะครับ ใครเขานั่งอยู่ข้างๆครับ ผมรู้สึกแปลกๆครับตอนนี้ นี่ครับผมจะใช้ความเร็วตรงนี้
พี่อาจูนนี่ผมโคตรดีอ่ะโคตรแรงอ่ะพี่ พี่อาสำนักจูดี้ช็อปนี่พี่ดีจริงๆว่ะ
แรงไว้ก่อนรถไม่แรงก็ไม่เป็นไรครับทำเสียงแรงไว้ก่อนแต่รถไม่แรง
โอ้พี่อันโคตรแรงอ่ะ
นี่ระดับของขลังทั้งนั้น
รถผมนี่แบบ
ระดับช่างพี่อันมันก็ดีกว่าอันนี้อีจีล้อเอเลี่ยน
เงียเอาแล้วโบหายไปแล้ว
ล้อกระดาษล้อกระดาษ
โอ้ เหมือน
โอ้ย
ตอนนี้ผมเหมือนผมจะเจอคันไหนสักคันหนึ่งตอนนี้ สีขาวๆวิ่งโดโด
โอ้ยแล้วที่เขามาตามมาแล้วนี่
สีขาววิ่งโดโด
ต่างคนต่าง น่าจะอยู่คนละโค้งกันน่ะ
ผ่านโค้ง
เขาอยู่ตรงไหนครับ เขาอยู่ข้างหลังครับเขาอยู่ข้างหลัง
เห็นเลยตอนนี้เห็นแล้วเห็นแล้วตอนนี้เห็นแล้วเห็นแล้ว
เร็วเร็ว
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โอ้ชนชนชนโอ้เกิดอะไรขึ้นยางแตกเอาล้มแล้วหนึ่งโอเคไปจอดด้วยครับไปจอดด้วย
รถกาวลาทิกไปแล้วหนึ่ง
โอเคจอดด้วยตอนนี้
อะไรดูลูกพ่อเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
มาแล้ว
เดี๋ยวครับ ต้องรอคันสีเขียวนะครับเขาสีเขียวนี่เป็นโรงงานเดียวกัน ผมต้องให้เขามาอยู่ที่เดียวกับผมครับ
เอาแล้วพี่บ่าวชนผมทำไมนี่
เดี๋ยวผมก็
แล้วผมไปยืนรออยู่ข้างๆถนนนะครับ
นะครับนะครับโอ้โห
นี่เลย
ตอนนี้มีใครวิ่งอยู่ไหมคันหนึ่งมีใครวิ่งอยู่ไหม
ผมพี่ผม
โอ้
เป็นลำโพงสีเขียวครับตอนนี้
แลมโบสีเขียวหรอโอ้ไปไหนวะเนี่ยยังไม่เห็นเลย ยังไม่เห็นฝุ่นเลย
ไหลแล้วบิดแล้วรวย
จอดป่าไปเนี่ยเราอะขับ
เร็ว
ยังขับมองไม่เห็นเลย
นี่ก็มาแล้วครับเมื่อกี้ยางแทบแตกครับเมื่อกี้เกือบสะบัดมาโดนหัวกู
มาโดนหัว
นี่เราเบรกพี่ เบรกกระดาษลูกพ่อไปเลย
เกือบสะบัดมาโดนหัวกูว่าตฟัก
ไม่รู้เรื่องลูกโคตรจังอ่ะ
มุกโคตรเชี่ยไอ้สัส
มุกแกแล้วมุกคือขำแต่เราเล่นมุกไม่เก่งเออ
อุ้ย
เมื่อกี้เป็นใครวะ
เป็นพี่เอง
ตอนนี้ครับเป็นซอมบี้เราก็ต้องเต้น
อู้34ใครวะอู้เกือบชน
โอเค
อู้อู้อู้ด้วยความเร็ว 20 มักมั้งครับเมื่อกี้ผ่านหน้าผมไปด้วยความเร็วสูง
โอ้เบนเบน
ใครจะระเบิดเลย
โอ้
โอ้ไอ้ตัดได้
ผมว่าเราได้ผู้ชนะแล้ว
ได้ผู้ชนะแล้วอ่ะ
ผมว่าตอนนี้เราได้ผู้ชนะแล้วครับตอนนี้จากที่ขับมาแต่ละคนนั้นเขามีความสามารถที่ไม่เหมือนกันจริงๆผู้ชนะของเรามาแล้ว ตอนนี้ โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้โหไม่ทราบว่า ผู้ชนะความรู้สึกตอนนี้ ยังไงบ้างครับเออตอนเนี้ย
ตื่นเต้นครับ
โอ้โหตื่นเต้นได้หรอยังไงบ้างยังไงบ้าง
อันนี้ครับผมห้อยพระหลวงพ่อแดงแกงกระเด้งครับ
โอ้โห หลงก็เด้งเลยเหรอสีเขียวเยี่ยมเลยนะ
แล้วก็อันนี้ครับไม่ใช่ อันนี้ครับยางจากหนังควาย
ผมเบรกไม่ได้นี่ผมไม่ได้เติมเบรก
ท่อ PVC ครับ
โอ้โห
โอ้ย
นี่ครับหลวงพ่อแดงแกงกระเด้งอยู่บนรถอีกองค์เนี่ยครับ
โอ้โห
แล้วก็หลวงปู่ไม่อาบน้ำประมาณ50 วันนะ
ช่างใหญ่กำลังบินไปโตเกียววันนึง
โอเค แต่ผู้ชนะก็จะควรจะได้รางวัลนะครับ เดี๋ยวผมจะโอนให้20 ล้านเลยครับ เดี๋ยวผมจะโอนให้ดูนะครับ กลัวว่าไม่โอนจริงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอโอนแป๊บหนึ่งของพี่ตอนนี้ผมได้มอบเงินจริง ๆ ไปให้แล้วครับ เงินจากในเกมนะครับ ประมาณ2นะครับ ตามจำนวนที่พาขึ้นได้เลยนะครับ จริงจริงไหมครับคุณลิง
จริงครับ
ได้จริงได้จริงใช่ไหม โอเคโอเคได้จริงแล้วโอเค งั้นเดี๋ยวเจอไว้คลิปหน้าแล้วกันครับเดี๋ยวเจอกันบาย